นะคะ ประมาณนี้นะคะ เราลงค่ะ เราเลี้ยวนะคะทุกท่าน เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ชายสตอรี่ นี่ค่ะ 1 2 3 5 ขั้นบันได ลงมา ลงมา ถ่าย FC นะคะ ฉายมืออาชีพขึ้นนะคะเนี่ย จะถ่ายวิวสวยๆให้ทุกท่านได้ชมค่ะ ย้อนนะคะ ย้อนนะคะ ไปต่อค่ะ ไปต่อนะคะทุกท่านค่ะ อันนี้ต้นยอนะคะ ต้นยอค่ะ เห็นไหมคะ กล้วยค่ะ ต้นกล้วย ปลูกฝังริมรั้วคลองค่ะ นะคะ สะพานค่ะ สะพาน ที่น่าจะไม่ได้ใช้แล้ว ก็เอาต้นไม้ไปวางๆไว้นะคะทุกท่าน มีต้นสะเดาค่ะ นี่ต้นสะเดา มาค่ะมา อยากฝากของนี้ ให้คุณเก็บไว้ ฝากเป็นความรักมาจากใจ ที่ฉันมี คนที่ชอบบรรยากาศ นะคะ สวยงามนะคะทุกท่าน ชายชอบธรรมชาติ เงียบๆ ความเงียบจะทำให้เราได้เกิดความคิด อะไรหลายๆอย่างเข้ามาในชีวิต แล้วจะทำให้เราได้แก้ปัญหาได้ เพราะจิตใจของเราเงียบสงบ จะทำให้เราเกิดสติปัญญา คิดอะไรได้มากมาย ทุกๆปัญหามีทางออกเสมอ ปัญหามีไว้ให้เราแก้นะคะทุกท่านค่ะ เป้าหมายมีไว้พิชิต <laughs> ไปต่อค่ะทุกท่าน โอ้ยเย็นมาก ลมเย็นค่ะ ลมเย็น ไปต่อค่ะ ไปต่อ
ซื้อเบียร์ ซื้อเบียร์
ตรงนี้เป็นคลองที่กว้าง กว้างกว่าทุกๆที่ค่ะ สวยงามสะอาดนะคะทุกท่าน นี่จะเป็นฝั่งโน้นค่ะ จอดก่อนค่ะ พักร่ม พักร่มนะคะ ตรงนี้จะเป็นคลองกว้างมาก เห็นไหมคะทุกท่าน เป็นคลองกว้าง ทุกคนจะอยู่ ค่ะ ไปต่อนะคะทุกท่าน หลบหลบ หลบมอเตอร์ไซค์ ไปต่อ ไปต่อค่ะ ไปต่อ เสียงนก เดินต่อค่ะ เดินต่อ ค่ะ พาไปต่อนะคะ ช่วงนี้ลมเย็นค่ะ แดดร่มลมตก เสียงนกวีหก ก็ร้องจิกจอกจิกจอกแล้วนะคะ ทุกท่านค่ะ หลบหลบมอเตอร์ไซค์ค่ะ หลบมอเตอร์ไซค์ ย้อนมาใหม่ย้อนมาใหม่ อ่ะ แดดร่มลมตก เสียงนก ร้อง ค่ะพาทุกท่านมาชมนะคะทุกท่านค่ะ เห็นไหมคะ หมู่บ้านก็จะบ้านใครบ้านท่าน จะอยู่แบบเงียบๆไม่วุ่นวายกันนะคะ ต่างคนต่างทำงานค่ะ น่ารักกันมากเลยค่ะ อันนี้ฝั่งโน้นนะคะทุกท่านค่ะเห็นไหมคะ เสียงนกนี่ช่างไพเราะจริงๆค่ะทุกท่านค่ะ มะพร้าวมะพร้าวนี่มะพร้าวนะคะ โอเค ไปต่อนะคะทุกท่าน ช่วงนี้จะเป็นคลองกว้างค่ะคลองกว้าง กว้างมากเลยค่ะ นี่ค่ะ มาออกกำลังกายเพียงคนเดียวนะคะ เพราะเราทำงานได้สะดวก ชีวิตอิสระเสรีก็อย่างนี้แหละค่ะ มีความสุขกับการทำงานนะคะทุกท่านค่ะ ขอบคุณนะคะทุกท่านทุกกำลังใจที่มอบให้ Maneechai สตอรี่ช่วยฝากกดติดตาม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะทุกท่านค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากมาย เห็นไหมคะโอ้ยลมเย็นมากเลยค่ะช่วงนี้เย็นเย็นค่ะเย็นมาก แดดร่มลมตก เสียงนกก็ร้องทักทายกันนะคะ เป็นเสียงที่น่ารักและน่าฟังมากเลยค่ะ เสียงลมกับเสียงนก